ตอนนี้ก็ อยู่ที่ถนนบางนาตราดแล้วนะครับ มุ่งสู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ขณะนี้ก็เวลานะครับ 5:46 น.ผมกำลังเดินทางนะครับ กลับบ้านนะครับ ก็จะเหงาๆนิดนึงผมก็จะร้องเพลงไปตามทางนะครับ วันนี้มาฟังเพลงของ มาริโอน่าหน่อยครับผม ลมเพลมพัดนะครับ ลมเพลมพัดร้องขับขานเป็นลำน้ำว่าพี่นี้เป็นคนจรมาจากดินแดนดำควานมาหาความรักแม่คนงาม แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง ลมเพลมพัดชัยโกหก พอดีผมเจอกลุ่มที่ฮาร์เลย์เดวิสันนะครับขออนุญาตแซงครับผม ขออนุญาตแซงครับพี่ ขออนุญาตแซงนะครับกลุ่มฮาร์เลย์เดวิสันกลุ่มใหญ่นะครับน่าจะมาจากกรุงเทพหรือชลบุรีผมก็ไม่แน่ใจเนาะ พอดีผม ค่อนข้างรีบกว่าเนาะพี่ๆเขามาเป็นกลุ่มเนาะ ผมก็จะขอแซงก่อน ขออนุญาตแซงครับพี่ ฟังกันต่อเนาะ แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง ลมเพลมพัดใจโกหก บทเพลงขับขานที่ยาวไกล และสะดุดีความจน แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง ลมเพลมพัดใจโกหกบทเพลงขับขา เจ้าไกล ร้องเพลงกับพ่อจบ ฟังผลงานเพลงเก่าๆอีกสักเพลงครับ จังหวะอาจจะเร็วขึ้นมานิดนึง คอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงิน เลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้รถราคนเขาขานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน ตื่นแต่เช้าพอกลัวไม่ทัน ถ้าตื่นสายก็พอรู้กันค่าแรงงานนั้นมันสำคัญจริง แต่รถบีบก็รีบรุกโกรกกรากเป็นความลำบากที่ค่อยต้องเจอเช้าจนดึก นั่งจนยิ่งเซ่อ โอละเนอค่อยมันง่วงนอน แต่งตัวกะบ่แม่นซ้ำบางค่อยบ่มีสตังจับจ่ายทายทอนชุดทำงานเด็กปั๊มนั่นแหละชุดนอนผู้ควงคู่ควงคู่เว้าวอนคอยนั้นบ่อ่อนสอนพอค่อยมันยังจน สี่มีภัยมาสนใจเรา ถ้าอับเฉาจึงต้องจำทนเก็บดวงใจจนจน ก็มีคนรักจริง มีรถเก๋งขี่ก็เข้าที่ดีดอกค่อยคนบ้านนอกที่จังบอกกล้าแอบอิง โอ้ย ร้องเพลงบ่จบจากเทือ ใต้แล้วใต้แล้ว วันนี้การจราจรค่อนข้างโล่งนะครับ เพราะว่าเป็นคืนวันเสาร์นะครับพรุ่งนี้เช้าก็เป็นวันอาทิตย์ละ ก็เป็นการเดินทางของผมนะครับ ซึ่งเป็นการเดินทางเป็นประจำของผมอยู่แล้วที่ต้องเดินทางจากที่ทำงานนะครับ จังหวัดระยองนะครับนิคมอุตสาหกรรมเมืองตัดซี่นะครับ มุ่งสู่ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็กลับบ้าน หาครอบครัวครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ก็ ขับรถด้วยความระมัดระวัง การเดินทางขับขี่ด้วยความปลอดภัยทุกท่านครับ คาดเข็มขัดนิรภัยใส่หมวกกันน็อก ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ